โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการทำ quest นะ และ quest ที่ผมจะสอนนี้ก็คือไขผนึกซ่อนเร้น7ดารา อ่ะอย่างแรกเราก็ไปคุยกับ NPC ก่อนเลย ซึ่ง NPC ที่เราคุยด้วยนี่ชื่อมู่หนิงนะ และเขาคนนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่กิจการทั่วไปนั่นเองเขาก็ถามหาเกี่ยวกับเอกสารใบอนุญาตของเรา นั่นก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีโจรแอบลักลอบเข้ามาบ่อยๆนะหน้ากูเหมือนโจรตรงไหนวะเนี่ย และมู่หนิงก็ได้อธิบายต่อว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีการจัดตั้งเขตอาคมทั้ง7เอาไว้นะเขาก็อยากจะให้เราไปทำลายผนึกอาคมทั้ง7นั่นเอง และก่อนที่เราจะไปเนี่ยเขาก็แนะนำให้เราไปคุยกับเซี่ยวหลงก่อน เพราะแม่นางเนี่ยเป็นคนทำแผนที่เกี่ยวกับ map Chasm นั่นเอง เจ้าหล่อนก็ไม่ได้อยู่ไกลเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นี่มีกล่องด้วย เพราะงั้นเนี่ยแวะเก็บกันได้ พอมาถึงเซี่ยวหลงเขาก็อยากจะให้เราไปหา Lumen Stone หรือก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาก่อนนั่นเอง แม่นางก็ได้บอกว่ามันถูกเก็บอยู่ที่ห้องเก็บของแล้วก็มีการเฝ้าระวังเป็นอย่างดี แต่พอเรามาถึงก็ดันเป็นโจรที่มาคอยเฝ้ารอตบเราอยู่ มึงเอาโจรมาเฝ้าของให้เนี่ยนะ พอเราตบโจรเสร็จแล้วก็เอา Lumen Stone เนี่ยไปหาเซี่ยวหลงกันได้เลย พอเรามาถึงแล้วเราก็ได้บอกเซี่ยวหลงว่าไม่เห็นมีใครมาเฝ้าระวังไว้เลย และฉากนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าคนที่ต้องเป็นคนไปเฝ้าเนี่ยก็เป็นเสี่ยวหลงนั่นเอง มึงมานี่แล้วใครจะเฝ้านะฮะ จากนั้นนางก็ได้อธิบายให้เราฟังว่าการที่เราจะคลายผนึกเจ้า Bedrock Key เนี่ย เราจำเป็นจะต้องประกอบเสาหินพวกนี้ก่อนนะ เราก็หามาได้จากการเอาอานุภาพหินรอบๆนี้แหละ เพราะงั้นเพื่อนๆก็เตรียมตัวละครดาบใหญ่มาตีเก็บอานุภาพแล้วก็เอาไปใส่เสาได้เลย พอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการตีเจ้า Bedrock Key เนี่ยให้มันไปกระทบกับเสาหินหลักนะ และเมื่อกระทบโดนเนี่ยเสาหินมันจะเลื่อนลงมาให้เราไปตีอันที่2ได้เลย แน่นอนว่าจะต้องเล็งดีๆ แล้วก็เล็งให้ตรงด้วย เพราะว่าถ้าเราหันหน้าไม่ตรงเนี่ยหินมันจะกระเด็นไปอีกทางหนึ่งเลย แล้วก็เรียบร้อยนะ เสร็จไปแล้ว1อัน พอเราทำได้แล้วเนี่ยเซี่ยวหลงเขาก็จะให้แผนที่ให้เราไปจัดการกับ Bedrock Key อีก4แห่งเลยนะ เราก็ไล่ทำไปตามลำดับเลย แล้วพอเราได้จุดหมายแล้วเนี่ยเราก็ไปได้เลย มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากจุดแรกนะสำหรับจุดที่2นี่อาจจะมีการเพิ่มระดับความยากขึ้นมานิดหนึ่งนะ เพราะว่าจุดนี้มีเสาหินที่เราไปตีเนี่ยมี3จุดเลย เราก็ทำเหมือนเดิมนะ ก็ตีหินแล้วก็เอาไปใส่ ในจุดนี้เนี่ยเราจะต้องพึ่งปั้นจันในการตีหินแต่ละจุดด้วยนะ พอเราใส่2จุดนั้นเสร็จแล้วเนี่ยจุดที่3เนี่ยอยู่ในกระท่อมตรงนี้นะ แล้วก็อย่าลืมเก็บกล่องกันไปด้วยล่ะ เราก็ต้องทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจุดนี้เนี่ยมีโจรมาเฝ้าระวังพวกนั้นเนี่ยเราก็ต้องปราบมันก่อน หลังจากที่เราปราบโจรเสร็จฉากนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าโจรพวกนี้เนี่ยแท้จริงแล้วก็คือทหารที่ปลอมตัวมาแฝงตัวอยู่ในกลุ่มโจรนะ เพื่อทำหน้าที่ปกป้องผนึกทั้ง7พอปรับความเข้าใจกันได้แล้วเสร็จเราก็ไปทำการตีหินแล้วก็เอาไปใส่ตามปกติเลย และหลังจากเราใส่หินครบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาทำการตีหินนะลำดับการตีเนี่ยเราก็ตีหินอันที่สูงที่สุดเนี่ยไปก่อนเลย
視界が開けたわね。
และเมื่อหินใหญ่เคลื่อนลงมาแล้วเนี่ยเราค่อยไปตีจุดที่รองลงมาจากนั้น จุดนี้เนี่ยเราต้องอาศัยปั้นจันให้เคลื่อนไปพอดีแล้วก็กดตีไปเลยนะ โอเค ครบทั้ง3จุดเรียบร้อยแล้ว เราจะทำแบบนี้ไปให้ครบทุกจุดเลยนะ อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง เมื่อเรามาถึงจุดที่3แล้วเนี่ย จุดนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด4เสาเลย เราก็ทำตามสูตรเดิมเลยนะ หาหินตีแล้วก็เอาไปใส่ ตีหินที่อยู่ข้างบนสุดไล่ลำดับลงมาข้างล่างเลย ตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะมี monster อยู่ด้วย เพราะงั้นเนี่ยให้ทุกคนเคลียร์ก่อนแล้วค่อยจัดการก็ได้นะ เสร็จเรียบร้อยไปอีก1จุด ระหว่างทางตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมแวะเปิดเสาหลักด้วยนะ จะได้แบบมองแผนที่แล้วก็เดินทางได้ง่ายยิ่งขึ้น สำหรับเสาที่4นี้เนี่ยง่ายนะ เพราะว่ามีจุดให้เราใส่เนี่ยแค่2จุดเท่านั้นเอง เพราะงั้นเนี่ยก็ตีตามลำดับตามคลิปได้เลย ครบเรียบร้อยทั้งหมด3เสาแล้วนะ พอเราทำลายเสา Bedrock Key ทั้ง3เสาหมดแล้วเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหวขึ้น และการสั่นไหวเมื่อกี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขตอาคมเนี่ยได้อ่อนแรงลงแล้วนะ จากนั้นเนี่ยเขาก็ให้เราไปทำการตีเสา Bedrock แท่งสุดท้าย ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะมี monster ออกมาป่วนนิดหนึ่งเราก็จัดการไป
震えなさい。みんなは俺が走行のオン。そら。逃げ道はありません。諦め。
สุดท้าย เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยผนึกทั้งหมดของเราก็คลายออกเรียบร้อยแล้วนะ เราก็สามารถลงไปแมปข้างล่างได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยสวยงาม ทีนี้เนี่ยสุดท้ายเราก็กลับมาคุยกับเซี่ยนหลงนะ เพื่อแบบรายงานสถานการณ์ต่างๆ ว่าเราได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็พร้อมที่จะผจญภัยสู่โลกใต้ดินแล้วนะทีเนี้ย โอเค ได้เพชรมาอีก 50 แล้วก็ใบอัพเวลด้วย โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ quest นี้ ก็ถ้าหากว่าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน quest ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ